สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ เพราะไรกองทัพยูเครนจึงทำการโจมตีพื้นที่แหลมไครเมียอย่างหนักในช่วงของสัปดาห์นี้ และผลการโจมตีนั้นจะมีอะไรกันบ้าง นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามสถานการณ์การรบโดยรอบของยูเครนซึ่งการสู้รบกันในภาคตะวันออกก็ยังคงดุเดือด และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนี้ เราจะเห็นได้ว่ากองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีกองทัพรัสเซียในพื้นที่บริเวณโดยรอบของแหลมไครเมียอย่างหนักโดยกองทัพยูเครนได้ใช้เครื่องบินรบแบบซู-24 แบกขีปนาวุธแบบ Storm Shadow เข้ายิงโจมตีฐานทัพของรัสเซียมากถึง 4 ฐานทัพ ส่วนการต่อสู้กันทางทะเลนั้น ก็มีข่าวว่ากองทัพยูเครนได้ใช้โดรนผิวน้ำเข้าโจมตีเรือติดขีปนาวุธของกองทัพรัสเซียล่มในทะเลดำอีกด้วย และจากการโจมตีดังกล่าวมีรายงานว่ายูเครนสามารถทำลายสถานที่สำคัญ อุปกรณ์การบินรวมถึงเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียในสนามบินเบลเบกได้จำนวน 3 ลำ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องบินรบแบบซู-30 และเครื่องบินรบแบบซู-27 นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังสูญเสียนายพลคนสำคัญอย่างนายพลอเล็กซานเดอร์ทาทาเลนโก โดยเขาเป็นผู้รับผิดชอบโดยรวมของกองทัพอากาศเบลเบกครับ ส่วนเรือรบของรัสเซียที่ถูกโค่นลงก็คือเรือคอร์เวตติดขีปนาวุธชื่อเรือว่าอีวานโนเวตนั่นเอง และจากการโจมตีก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนยังสามารถทำลายสถานีเรดาร์ของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียทางทิศตะวันตกได้ก่อนหน้านี้ จึงถือว่าผลงานโดยรวมของกองทัพยูเครนที่ทำการยิงโจมตีต่อเป้าหมายในไครเมียถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเหตุใดทางการของยูเครนจึงเลือกที่จะโจมตีแหลมไครเมียอย่างหนักในช่วงนี้ครับโดยเป้าหมายที่1ของกองทัพยูเครนก็คือพวกเขาต้องการรักษาเส้นทางออกสู่ทะเลในพื้นที่ทะเลดำซึ่งสิ่งนี้ถือว่าสำคัญมากมันเป็นเส้นเลือดแดงสำหรับประเทศยูเครนการค้าขายต่างๆการนำเข้าสินค้าหรือแม้กระทั่งการรับมอบอาวุธที่จะมาส่งทางทะเลนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีความปลอดภัยในเส้นทางเดินเรือดังนั้นยิ่งกองทัพยูเครนสามารถขับไล่เรือรบหรือว่ากำลังรบของกองทัพรัสเซียให้ออกห่างจากทะเลดำได้มากเท่าไหร่โอกาสที่ยูเครนจะสามารถต่อต้านรัสเซียได้ก็จะถือว่ามีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนประการที่ 2 ก็คือเป็นการบั่นทอนการส่งกำลังบำรุงและการสนับสนุนการรบของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนในจุดนี้ถือว่ายูเครนทำได้ดีตลอดในช่วงระยะเวลาการรบที่ผ่านมานะครับส่วนเป้าหมายที่ 3 ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือทางการยูเครนต้องการที่จะยึดแหลมไครเมียกลับคืนมาได้ครับเพราะถ้าหากว่าเราพิจารณาพื้นที่การรบในทุกๆพื้นที่แล้วโอกาสที่ทางการยูเครนจะสามารถทำการรุกได้ดีที่สุดก็คือบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียนี่แหละครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่กันต่อเลยนะครับซึ่งมีความเคลื่อนไหวในบริเวณพื้นที่ของเมืองบักมุตโดยกองทัพยูเครนนั้นสามารถยึดพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของเมืองได้เล็กน้อยนอกจากนี้พวกเขายังสามารถขับไล่การรุกของกองทัพรัสเซียในบริเวณพื้นที่ของหมู่บ้านคริสชิปยาได้ครับ ส่วนกองทัพรัสเซียเองก็พยายามที่จะรุกเข้าไปในบริเวณพื้นที่ของการสู้รบอัฟดีอิฟกาแต่ว่าก็ถูกทางการของยูเครนยังคงทำการต้านทานอยู่ครับทั้งนี้ก็มีรายงานจากทางฝั่งยูเครนว่าพวกเขามีความขัดแย้งกันโดยผู้บัญชาการทางทหารสูงสุดของยูเครนต้องการที่จะถอนกำลังออกจากอัฟดีอิฟกาก่อนที่พวกเขานั้นจะถูกกองทัพรัสเซียล้อมเอาไว้แต่ว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของทางยูเครนไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ครับซึ่งเราก็คงต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าตัวประธานาธิบดีของยูเครนกับผู้นำทางการทหารของยูเครนนั้นก็มีเรื่องที่ขัดแย้งกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับอย่างไรก็ตามสิ่งนี้ถือว่าไม่เป็นผลดีกับกองทัพยูเครนซึ่งแอดมินก็อยากให้มันคลี่คลายโดยเร็วนะครับเพราะว่ายูเครนยังต้องเจอศึกหนักอีกเยอะโดยกองทัพรัสเซียก็จะเร่งโหมบุกหนักในเมืองอัฟดีอิฟกาก่อนที่การเลือกตั้งภายในรัสเซียจะจัดทำขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับและกองทัพรัสเซียนั้นก็ต้องการที่จะยึดอัฟดีอิฟกาให้ได้เพื่อเป็นถ้วยรางวัลของพวกเขาส่วนสถานการณ์การรบกันในเมืองอัฟดีอิฟกากองทัพรัสเซียก็ยังคงสูญเสียอย่างหนักทั้งนี้ก็เนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียไม่มีตัวเลือกนะครับที่จะทำการเข้าจู่โจมซึ่งเครื่องบินรบของพวกเขานั้นก็ไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกทำให้ภาระหนักนั้นไปตกอยู่ที่กองทัพบกของรัสเซียซึ่งการมาของรถถังยานเกราะนั้นก็มักถูกตรวจจับได้จากระยะไกลยูเครนมีทั้งปืนใหญ่สนามระบบจรวดหลายลำกล้องและโดรนแบบ FPV ที่คอยล่าทำลายล้างรถถังของพวกเขาซึ่งในปัจจุบันนี้บริเวณเมืองอัฟดีอิฟกามันได้กลายเป็นสุสานรถถังไปแล้วครับ ส่วนภาพรวมในสนามรบนั้นต้องบอกว่าแนวรบไม่ค่อยขยับนะครับซึ่งถ้าจะขยับมากสุดก็คือ5เมตรถึง15เมตรเท่านั้นต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันบุกและถ้าหากถามว่ากองทัพยูเครนมีการสูญเสียบ้างหรือไม่ แอดมินก็คงต้องตอบตามตรงว่ามีการสูญเสียมากเช่นกันครับแต่ว่าน้อยกว่ากองทัพรัสเซียเพราะว่าทางการของยูเครนนั้นพวกเขาจะกระจายกันอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆเมื่อถูกกองทัพขนาดใหญ่ของรัสเซียเข้าตีพวกเขาก็จะค่อยๆถอนตัวออกมาและสวนด้วยปืนใหญ่สนามหรือว่าอาวุธระยะไกลบวกกับโดรนสิ่งนี้ทำให้รัสเซียสูญเสียไปเยอะครับแต่ก็มีคลิปเหตุการณ์หนึ่งนะครับถือว่าน่าเห็นใจนักรบยูเครนเป็นอย่างมากเมื่อนักรบของยูเครนนั้นต้องการเข้าตีฐานที่มั่นของกองทัพรัสเซียแต่ว่าพวกเขาก็ถูกตรึงอยู่ในบริเวณสนามเพาะ ไม่สามารถรุกไปข้างหน้าได้ซึ่งถูกกองทัพรัสเซียนั้นใช้ปืนใหญ่สนามยิงกดเอาไว้และกองทัพรัสเซียก็ใช้โดรนแบบ FPV คอยค้นหาและทำลายนักรบของยูเครนเช่นกันซึ่งจากวิดีโอนั้นนะครับคุณผู้ชมนักรบของทางยูเครนชุดนี้ก็น่าจะปฏิบัติการรบมาสักระยะหนึ่งแล้วครับถึงรอบที่เขาจะทำการสับเปลี่ยนกำลังกันแอดมินเห็นว่าในคลิปนั้นยานเกราะแบบ M113 นำนักรบชุดใหม่มาสับเปลี่ยนกำลังดูเหมือนว่านักรบชุดเก่าจะดีใจมากที่จะได้ถอนตัวออกจากพื้นที่แห่งนั้นซึ่งถูกระดมยิงอย่างหนักจากปืนใหญ่ของรัสเซียนะครับแต่ว่าพวกเขาก็โชคร้ายยานเกราะของพวกเขานั้นเกิดติดลมไม่สามารถเคลื่อนตัวออกไปได้พวกเขาจึงมีความจำเป็นที่จะต้องถอนตัวด้วยการเดินเท้าออกจากพื้นที่แต่แล้วในที่สุดกลุ่มของพวกเขาก็ถูกปืนใหญ่สนามของกองทัพรัสเซียยิงถล่มเข้าอย่างจังและแอดมินก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตเกินครึ่งทีมเลยครับซึ่งถือได้ว่าเป็นคลิปที่เศร้ามากครับเพราะว่าก่อนที่ยานเกราะจะมารับฐานของยูเครนก็พยายามที่จะต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการขว้างระเบิดการรุกไปข้างหน้าแต่เมื่อพวกเขาบุกไม่เข้านะครับจำเป็นต้องถอนตัวก็พยายามที่จะลากเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บกลับไปด้วยยูเครนนั้นไม่ยอมที่จะทิ้งเพื่อนในสนามรบเลยครับถึงแม้ว่าการรบในครั้งนี้พวกเขาจะจากไปแต่ก็ถือว่าเป็นวีรกรรมการรบที่ห้าวหาญเป็นการต่อสู้ที่น่ายกย่องเพราะว่าทหารของทางยูเครนนั้นก็สู้เพื่อมาตุภูมิสู้เพื่อปกป้องอิสรภาพของตนเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ